ก็รู้สึกตกใจนะครับ เพราะว่าพี่ตั้วเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลของเรานะครับผมเพราะเราก็ดูละครเข้ามาตั้งแต่เล็ก ๆ แล้วเราก็มีโอกาสได้เจอพี่ตั้วเนี่ยนะฮะตอนที่เราไปถ่ายรูปตอนเปิด Club Friday นะครับผมแล้วก็ เราก็ติดตามเขามาตลอดแล้วเป็นผู้กำกับที่ผมอยากจะร่วมงานด้วยนะครับเคยไปบอกพี่ตั้วนะพี่ตั้วครับผมอยากจะเล่นละครของพี่ครับ เรารู้ว่าพี่ตั้วเนี่ยนะครับผมกำกับละครแต่เราไม่รู้ว่าเขาป่วย นะครับเราเพิ่งมารู้ตอนประมาณช่วงเย็นๆนะครับที่เขาป่วยแล้วเราก็ตกใจเฮ้ยจริงหรือเปล่าครับผมแล้วผมก็ให้พี่ๆนักข่าวบางคนเนี่ยคอยเช็คข่าวดูพอเป็นจริงรู้สึกตกใจเก่งมากอ่ะเก่งแล้วแบบเราอยากจะ คือเก่งเราอยากจะร่วมงานกับเขาด้วยเราอยากจะซึมซับวิชาแล้วเราอิจฉานักแสดงที่ได้เล่นกับพี่ตั้วได้ให้พี่ตั้วกำกับนะเพราะว่าพี่ตั้วเนี่ยถ้าพูดตรงๆคือวิชาเยอะมากครับคือไม่ได้เจอแบบจริงจังคือไปเจองานแล้วก็ขอพี่ตั้วถ่ายรูปด้วยนะครับผมแค่นั้นก็คือบอกผมว่าผมอยากจะร่วมงานกับพี่ตั้วถ้ามีโอกาสผมขอร่วมงานด้วยนะครับคือผมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะเรียกภรัณยูเนี่ยบางครั้งก็สรัญยูบ้างบางครั้งก็วรัญยูบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็ชอบนะเพราะว่าชื่อเนี่ยมันคล้องจองกับพี่ตั้วดีสรัญยูวรัญยูเงี้ยภรัณยูครับ ผมไม่เสียใจเพราะว่าผมเคยพูดกับเขาแล้วตรงๆว่าผมเนี่ยอยากจะร่วมงานกับพี่เวลาผมเจอใครหรือผู้กำกับคนไหนที่แบบอยากร่วมผมก็พูดไปเลยว่าผมอยากร่วมงานด้วยนะ